สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะศาสตร์หนึ่งของแพทย์ทางเลือกที่ใช้ในการฟื้นฟูและก็บำบัดผู้ป่วยและผู้สูงอายุ โดยการออกกำลังกายในน้ำที่เรียกว่าธาราบำบัดนั้นจะเหมาะกับผู้ป่วย หรือว่าผู้สูงอายุประเภทใดบ้าง ไปคุยกับคุณหมอกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้อีฟอยู่กับคุณหมอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยค่ะว่าธาราบำบัดเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างคะคุณหมอ
ธาราบำบัดเป็นสิ่งที่ใช้มานานแล้วใช้มาตั้งแต่สมัยอดีตสมัยกรีกโรมันแล้วในการบริหารในการที่จะฟื้นฟูนักรบ
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆคือธาราบำบัดเนี่ยมีประโยชน์น้ำก็ช่วยในการลอยตัว
อ๋อค่ะ
ขณะเดียวกันบางคนที่เคลื่อนไหวได้เมื่อเราผลักเราเคยเล่นน้ำใช่ไหมครับเราผลักเนี่ยรู้สึกว่ามีแรงต้าน
มีแรงต้าน
ก็เป็นการเสริมกล้ามเนื้อได้ด้วยเพราะฉะนั้นธาราบำบัดมีประโยชน์มากทั้งในรายที่อ่อนแรงหรือสร้างนักกีฬาตั้งแต่คนป่วยจนถึงนักกีฬา
สำหรับธาราบำบัดเนี่ยจะเหมาะกับผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุประเภทใดบ้างคะคุณหมอ
จริงๆสำหรับของเราต้องเรียกว่าเกือบทุกประเภทยกเว้นคนที่กลัวน้ำ
ความสม่ำเสมอของผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุที่มาได้รับการบำบัดเนี่ยจะต้องมาสม่ำเสมอสักขนาดไหนคะคุณหมอ
คือโดยทั่วไปเราก็ถือว่าการลงน้ำเนี่ยอย่างสมมุติผมมีคนไข้อยู่ผมมีหลายคนที่บอกว่าให้มาลงที่เรา แล้วก็สามารถไปหาศาสตร์แถวบ้านได้ท่านเองก็ต้องบริหารบนบกเพื่อมาเสริมกัน
ธาราบำบัดมีข้อจำกัดไหมคะคุณหมอ
ข้อจำกัดคือหนึ่งไข้คนที่มีปัญหาเรื่องของการที่ไม่สามารถควบคุมหรือมีภาวะของโรคปอด นะครับที่สำคัญและสุดท้ายก็คือคนที่กลัวน้ำ
ค่ะ การใช้ธาราบำบัดนั้นต้องได้รับความเห็นชอบจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและนักกายภาพบำบัดเท่านั้นนะคะที่สำคัญต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากแพทย์ด้วยค่ะอยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดีอย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และสามารถพูดคุยกับเราได้ทาง Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋ววันนี้สวัสดีค่ะ